โค้ชฟุตบอลอะคาเดมี่เล่านาทีขับรถข้ามทางรถไฟ แต่การจราจรติดขัดไม้กั้นลงมาพอดีไปไหนไม่ได้โดนรถไฟชนสนั่นรอดปาฏิหาริย์วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด มีรายงานว่า เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ร้อยตำรวจโท รัชพล สนีวงศ์ ณ อยุธยารองสว สอบสวน สภ.บางละมุง ได้รับแจ้งเหตุรถไฟชนรถเก๋งบริเวณทางรถไฟภายในซอยเขาตะโลหมู่ สิบ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้ง จึงรีบรุดไปทำการตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ เมืองพัทยา ในที่เกิดเหตุพบประชาชนยืนมุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก โดยพบรถเก๋ง เอส ยู วี ยี่ห้อซูซูกิเออร์ติก้าสีแดงอยู่ในสภาพบี้แบนพังเสียหายทั้งคันคาอยู่บนรางรถไฟ ถัดไป ห้าสิบ เมตรพบหัวจักรรถไฟเครื่องดีเซลหมายเลข ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ จอดสงบนิ่งด้านหน้ามีร่องรอยการถูกชนได้รับความเสียหายเล็กน้อย นอกจากนี้ทีมกู้ภัยได้ทำการตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นคนขับรถเก๋ง เอส ยู วี ทราบชื่อต่อมาคือนายไกรวิทย์ หิรัญเอื้อรกุล อายุ สามสิบหก ปีอาชีพโค้ชฟุตบอลอิสระปัจจุบัน เป็นโค้ชสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนอะคาเดมี่แห่งหนึ่งในเมืองพัทยา โดยได้รับบาดเจ็บศีรษะ แตกมีแผลถลอกตามร่างกาย และยังอยู่ในอาการตกใจกลัวทีมกู้ภัย จึงได้ทำการปฐมพยาบาลก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง นายไกรวิทย์ หิรัญเอื้อรกุลเล่านาทีระทึกขวัญให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับที่พักพอมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นจุดข้ามทางรถไฟในขณะนั้นการจราจรติดขัดอย่างหนัก และเคลื่อนตัวได้ช้าในระหว่างที่ตนขับรถจะข้ามทางรถไฟปรากฏว่าสัญญาณไม้กั้นได้ลดตัวลงมานาทีนั้นตนเองพยายามจะขับรถเดินหน้าถอยหลังออกจากทางรถไฟแต่ก็ไปไม่ได้เพราะรถติดมากพยายามบีบแตรให้รถคันหน้าเดินหน้า แต่ก็ไม่สำเร็จสุดท้ายก็ได้ยินเสียงรถไฟกดออดส่งสัญญาณเตือนเสียงดังสนั่น ในขณะนั้นตนเองยอมรับต้องถูกรถไฟพุ่งชนแน่ๆจะยอมสละทิ้งรถดีหรือไม่จนเสี้ยววินาทีสุดท้ายตนเองตัดสินใจหักพวงมาลัยไปทางด้านขวา เพื่อให้รถไฟพุ่งชนจากทางด้านท้ายก่อนที่จะถูกรถไฟพุ่งชนจนทำให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว และรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์นายธวัชชัยอายุ สามสิบเก้า ปีคนขับรถไฟเล่าว่าตนเองกำลังขับรถไฟเดินทางไปจังหวัดระยองพอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถเก๋งจอดขวางอยู่บนทางรถไฟตอนนั้นตนเองได้กดออดส่งสัญญาณเตือนหลายครั้ง พร้อมทั้งพยายามเบรกอย่างเต็มกำลังแต่ก็เบรกไม่อยู่จนพุ่งชนรถเก๋งดังกล่าวเบื้องต้นตำรวจได้ทำการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ และลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน พร้อมทั้งจะเรียกฝ่ายผู้ได้รับบาดเจ็บและฝ่ายคนขับรถไฟมาทำการสอบสวนจากนั้นจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป